สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดี ดอนยูทูปนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชม 14 สิงหาคม 2565 18:15 น.โดยประมาณนะครับข่าวด่วนจากธนาคารธกส.แจ้งครับ วันนี้ที่เพจธกส BAAC Thailand ซึ่งเป็นเพจข่าวของธนาคารธกส.ได้ขึ้นข่าว แจ้งเตือนพี่น้องประชาชน เราจะพูดให้ฟังสั้นๆนะครับเสร็จแล้วรายละเอียดท่านผู้ชมไปอ่านเอาเองที่ลิงก์ที่จะแนบไว้คอมเมนต์แรกนะครับลิงก์ข่าวเพจธกส BAAC Thailand ครับธกส.ขอแจ้งระวังเพจแอบอ้างชื่อและโลโก้ของธกส.เพื่อปล่อยเงินด่วนทันใจ ก็ อย่าไปเชื่อนะครับ เพราะว่านั่นไม่ใช่ ธนาคารธกส.แต่เป็น เพจอื่นเอา โลโก้ เอาชื่อธนาคารธกส.ไป แปะไว้ ในข่าวที่เขาลงแล้วก็บอกว่าจะมีเงินด่วนให้ยืมอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ วิธีการก็ 1 อย่าติดต่อแชทกับเขานะครับ 2 อย่าคลิกดูรายละเอียดนะครับ 3 อย่าให้ข้อมูลส่วนตัวเลขประชาชน 13 หลักเบอร์โทรบัญชีธนาคาร รหัส OTP อะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าให้ข้อมูลส่วนตัว ก็ต่อไปก็อย่าแอดไลน์เป็นเพื่อนกับเขาทำนองนี้นะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมมีปัญหาไม่แน่ใจ ว่าเป็นยังไง จะเป็นอันตรายต่อข้อมูลส่วนตัวและ เกี่ยวกับการเงินของเราไหมก็ ให้ติดตามข้อมูลเพื่ออัปเดตข่าวสารด้านนี้ จาก Facebook เพจธกส BAAC Thailand นะครับ หรือติดต่อโทรศัพท์หมายเลข 02-555-055 นะครับก็จะแนบลิงก์ธกส BAAC Thailand ไว้ที่ คอมเมนต์แรกให้ท่านกดดู นะครับเมื่อกดดูแล้วก็กดถูกใจแล้ว หากมีปัญหาอะไรก็ให้ inbox ถามทางเพจก็จะได้ข้อมูลที่ถูกตรงจากธนาคารธกส.นะครับ เอาแจ้งให้ทราบ มีเพจแอบอ้างธกส.มากมายเลยนะครับระมัดระวัง ท่านจะเสียหายข้อมูลส่วนตัวและมีปัญหาเรื่องเงิน ต่อไประมัดระวังกันทุกคนทุกท่านครับสวัสดีครับ